ไหนสุดเลยเดินลิ้นเลย
เฮ้ยกัด กัด
เฮ้ยอย่าโกรธวะ
เออกัดกัด
เปิดกล้องยัง
เอ้ยโอ้โหไม่ โอ้ยอยู่นี่วะดูไม่ได้ปิดเบรกอย่างเงี้ยเลย เปิดเปิด
นี่ นี่ไงตัดหน้าหน่อยหลังรถอะ
โอ้ยเบลอเลย
ใหญ่ป่ะ ใหญ่ป่ะ
ใหญ่ใหญ่
เออผมบอกแล้วไม่ตัวเป็นโลงั้นอะ ไอ้เหี้ยไปน้ำเหี้ยแล้วหมดประกาศ
นี่เจอช่อนลาดพร้าวหน่อย นี่เจอช่อนซอยสามหน่อย
แม่นี่สมุทรปราการอ่ะนี่โหลิโป้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กัดไปยางริบลอยครับ ไซส์
เกือบเกือบโล
เกือบเกือบโลจะประขีดได้ แต่ปลาโอ๊ย ปลาเหม็นที่ผายเลยวะ
ดูน้ำมัน
อืม
เนื้อเหลืองอะ
ปลากินแรงมากเลย